สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรียานะบดินทร์อินเตสะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนพะเยาพิทยาคมครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ได้มาเยี่ยมชมห้องน้ำของโรงเรียนพะเยาพิทยาคมครับ ซึ่งเราได้ดำเนินการตามโครงการสุขาดีมีความสุขครับ เชิญทุกท่านนะครับนะได้เยี่ยมชมได้เลยครับ
ห้องน้ำโรงเรียนพะเยาพิทยาคม มีป้ายบอกอาคาร ป้ายบอกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำคนพิการที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนครับ
มีทางเข้าห้องน้ำทางด้านข้าง ทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ทางเข้าห้องน้ำด้านหน้า ซึ่งได้ทำเป็นทางลาดชันเพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้พิการ ห้องน้ำของทางโรงเรียน คณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน บุคลากร และบุคคลภายนอกสามารถใช้ได้ร่วมกัน ไม่มีการแบ่งแยก
บริเวณด้านหน้าของห้องน้ำมีป้ายประชาสัมพันธ์การใช้ห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะ มีชั้นวางรองเท้าและรองเท้าให้เปลี่ยนก่อนเข้าห้องน้ำเพื่อให้บริเวณห้องน้ำคงไว้ซึ่งความสะอาดอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมี คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้แสดงความคิดเห็นเพื่อปรับปรุงห้องน้ำของทางโรงเรียนพะเยาพิทยาคมค่ะ
มีห้องน้ำบริการสำหรับผู้พิการจำนวนสองห้อง แยกชายหญิง ภายในห้องน้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกตามมาตรฐานของห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ซึ่งปลอดภัย สะอาด และสามารถใช้งานได้ดี ทางเข้าห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง มีอ่างล้างมือกระจกที่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม มีอ่างล้างมือรวมทั้งสิ้น สี่สิบ อ่าง พื้นและผนังห้องน้ำแห้งสะอาด ไม่มีการขีดเขียนบนผนัง และไม่มีคราบสกปรก มีถังขยะแบบฝาปิดทุกห้อง สุขภัณฑ์ในห้องน้ำทั้งสายชำระ ชักโครก ที่วางสัมภาระด้านหลัง และประตูล้วนอยู่ในสภาพดี สามารถล็อกได้เพื่อความสะดวกและปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน
โดยห้องสุขาหญิงมีจำนวน สามสิบสี่ ห้อง และห้องสุขาชายมีจำนวน สิบหก ห้อง และโถชำระจำนวน ยี่สิบแปด โถ ซึ่งเพียงพอสำหรับการให้บริการแก่คณะครู บุคลากร นักเรียน และบุคคลภายนอก
มีห้องจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เหมาะสม มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าที่มีมาตรฐานและปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน มีระบบสำรองน้ำที่สามารถนำมาใช้ได้ในยามฉุกเฉิน เพดานอาคารสูงโปร่งทำให้มีการระบายอากาศได้อย่างดี ไม่มีกลิ่นอับชื้น และที่สำคัญ ห้องน้ำของโรงเรียนมีแม่บ้านประจำที่คอยดูแลความสะอาด เปิดเพลง ตกแต่งสภาพแวดล้อมสร้างบรรยากาศที่ดี ทั้งบริเวณภายในและภายนอกห้องน้ำทำให้ทุกคนเกิดสุนทรียภาพ เมื่อใช้บริการห้องน้ำของโรงเรียนพะเยาพิทยาคมครับ และสุขาดีมีความสุขของเราอีกที่หนึ่ง ซึ่งเปิดได้ใช้แล้ววันนี้นั่นก็คือ ห้องน้ำที่หอประชุมเพลินคำอาคารหกครับ สุขาดี
มีความสุข
Happy Toilet เย
เย้้